ใหม่ เครื่องปรับอากาศรุ่น Eco Eye Inverter XT Series เฉียบคมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ มาพร้อมนวัตกรรมใหม่ Eco Eyes Sensor ตรวจจับการเคลื่อนไหวภายในห้อง ช่วยคุณประหยัดพลังงาน และสะดวกสบายมากขึ้น Auto Safe เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจไม่พบความเคลื่อนไหวของคนภายในห้อง ภายในระยะเวลา 20 นาที เครื่องจะปรับเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน Auto Off หากตรวจไม่พบความเคลื่อนไหวของคนภายในห้อง 40 นาทีต่อมา เครื่องจะปิดอัตโนมัติ และ Auto On เมื่อคุณกลับเข้ามาที่ห้อง เครื่องปรับอากาศก็จะทำงานอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้รีโมทคอนโทรล ให้คุณสัมผัสความเย็นอย่างรวดเร็วภายในปุ่มเดียว ด้วยระบบ Fast Cooling Sleep Mode ควบคุมอุณหภูมิภายในห้องนอน ให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ตลอดคืน Dual Barrier Coating ลดภาระการล้างเครื่องปรับอากาศ ไร้กังวลเรื่องสิ่งสกปรก กรองฝุ่นละอองในอากาศได้มากถึง 99%ด้วยเทคโนโลยี PM 2.5 Filter ให้คุณได้สัมผัสอากาศสะอาดภายในห้อง ที่สุดแห่งการประหยัดพลังงานด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ ด้วยการควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำอย่างต่อเนื่อง LN Series ครบทุกฟังก์ชันของความเย็นสบายกับดีไซน์ที่เรียบหรู GT Series อีกขั้นของการประหยัดพลังงานที่เหนือกว่า พร้อมที่สุดของเทคโนโลยีความเย็นสบาย ใหม่ JR Series ขนาดใหญ่ 34,800 BTU รู้ใจห้องใหญ่ เย็นไกล 12 เมตร JS Series มาตรฐานการประหยัดพลังงานกับความเย็นสบายที่ลงตัว และรุ่น KT Series ดีไซน์ใหม่ พร้อมประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานมากขึ้น ด้วยค่า SEER ที่สูงขึ้น ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคเป็นเวลาต่อเนื่องและยาวนาน จึงทำให้เราเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลการันตีคุณภาพติดต่อกันถึง 20 ปี